ออกหนูก็บอกว่าพี่จะให้ไหม ทั้งที่คนที่บอกว่าวันที่7แล้วยังมีคนโทรมาอีกวันที่11วันที่8
ค่ะค่ะมันเป็นความรู้สึก
เหรอคะ
ใช่ใช่จริงๆอ่ะคุณภาพ
นั่นสิหนูสามารถสตาร์ทงานได้ตั้งแต่8เลย ค่ะ เหมือนเป่ามาตั้งแต่ ไม่ได้ก็เลยเอาเลยค่ะจัดไปเลย ทะเบียนหมอพร้อมพรุ่งนี้มีทั้งหมดประมาณ460ค่ะก็จะแบ่งกลุ่มเป็นผู้สูงอายุ ที่เกิน60ปีเนี่ยประมาณ200กว่าแล้วที่เหลือก็จะเป็นกลุ่ม7กลุ่มโรคแล้วก็มีบุคลากรด้วยอีก30กว่าคนค่ะกลุ่ม2ของกลุ่มท่านผู้ว่าแล้วก็สื่อมวลชนที่ฉีดซิโนแวคเข็ม1ไปแล้วเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วค่ะก็จะมีเข็ม2พรุ่งนี้ด้วยก็รวมๆแล้วเบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบ600พรุ่งนี้ค่ะ
600 คนใช่ไหม
600คนก่อนค่ะ
แล้ววันที่8วันที่9นะฮะ
วันที่8วันที่9เนี่ยวันที่8จะอยู่ที่ 1,000 กว่าๆค่ะรวมแล้วทั้งหมด3วันเนี่ยของ3วันนี้ 2,500 เพราะว่าวัคซีนมาที่อำเภอเมืองแค่นั้นแต่ถ้ามาทั้งจังหวัดเนี่ยเป็นหมื่นอยู่ค่ะค่ะ
วันนี้ติดคนเดียวใช่ไหม
วันนี้คนเดียวครับมาจากห้วยทับทันเดินทางมาจากกทม ครับ ก็มาถึงก็ได้รับการกักตัวเลยนะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยกลุ่มที่ติดเชื้อใหม่ในจังหวัดศรีสะเกษเราก็มักจะเป็นกลุ่มที่เดินทางจากพื้นที่ควบคุม สูงสุดเข้มข้น นะครับ4จังหวัดแล้วก็กลุ่มที่มาจากพื้นที่ที่มี การระบาดคลัสเตอร์ใหม่ๆเช่นสระบุรีเพชรบุรีอะไรประมาณนี้ พวกกลุ่มโรงงานทั้งหลาย คราวนี้ถ้าเกิดมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ข้อดีคือเขาก็รับผิดชอบเขาก็ติดต่อญาติพี่น้องเขาไว้ล่วงหน้าว่าเขาจะมาแล้วนะ ทางนี้ ก็จะหาที่กักให้เขาแล้วมาถึงก็ ไปรายงานตัวกับทางอสม.ผู้นำชุมชนเสร็จแล้วก็ ส่งไปตรวจ หาเชื้อโควิดเลยนะส่วนใหญ่ไม่เคยเกินวันหนึ่ง นะอย่างเก่งนอนคืนเดียวพรุ่งนี้เช้าก็ต้องไปตรวจละ